สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ที่จะออกเดินทาง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอลิสพร้อมหรือยังคะ
ผู้ยัง
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ออกเดินทางได้
ไปกันเลย
ออกจากบ้านมายังไม่ถึงสามนาทีเลยค่ะ หลับแล้วอุ้ยพันใดอันเนี้ยจุบจุบมาแต่ใส่บูนี่บ่เคยจุบได้ไหนเห็นน้องจุบก็เลยอยากจุบแนมเลยเอาแนวมาดูดเอาจุกนมมาดูดบ่เคยดูดจุกจักเทื่อแม่บ่ได้หัดให้ดูดจุกพริกไทยไม่ง่วงเหรอ
ยังค่ะ
ป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าบ่ง่วงบ่
อืม
ยังนอนอยู่บ่
โอ้
สิบ่อยากนอนตัวนอนตื่นสวยกว่าหมู่ <laughs> นอนตื่นทีหลังหมู่เราออกเดินทางแล้วนะคะ เราจะใช้ใส่อิหยังก่อขึ้นไฮเวย์บ่ป๊าป๊า
อืม ไป prendre l'autoroute.
เราจะใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงนะจ๊ะจากกิโลเมตรป๊าป๊าสามร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะ จากบ้านเฮาไปบ้านพ่อปู่แม่ย่า
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบก็ซ้ำสามร้อยละแต่อันไฮเวย์ก็สองร้อยห้าสิบแต่แต่อันนี้ไปหาไฮเวย์ก็
อืม ยีบแล้วก็ยีบà
ยี่สิบ
peu près.
ยี่สิบยี่สิบเกือบประมาณยี่สิบสามสิบมันสามร้อยกว่ากิโลนะคะ เราจะใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าๆถ้ารถบ่ติด Let's go เราจะขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ รับบัตร รับบัตรคิวเหรอป๊าป๊าเอาบัตรคิววะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิบเก้าใช้เวลากะสามชั่วโมงสี่โมงห้าหกทุ่มหนึ่งสองทุ่มพู้นบ่สองทุ่มบ่ฮอดบ้านแม่ย่าถ้าเราสิจอดพักรถอีก รถเยอะมาก
ยังสองทุ่มทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งสองเกือบสองทุ่มพู้นแหล้วถ้ารถบ่ติด ถ้ารถติดก็สิสองทุ่ม